สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับเรานะครับผม Four of Fun
มันเล่นยังไงล่ะว้าว
ไอ
มาแล้วดาบดาบมาแล้วเว้ย
หลังจากที่เราเนี่ยเรียกร้องที่ขายให้เอาดาบมา
ใช่
ในที่สุดก็มากันแล้วกว่าจะส่งมาจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันต้องใช้เวลานาน
เอา อ่าครับผม
ต้องทำการเดินเรืออันนี้ไม่ใช่มาจากเครื่องบินนะเครื่องบินมัน
อ่า อ่ายังไง
วี ไอ พี เกินไปเขาเรียกว่าราคาก็เท่าเดิมกินเปล่าได้เยอะกว่า
อ๋ อ อ่าใช่
แล้ววันนี้เนี่ยเรากลับมากับดาบ Duo Sword
ครับผม
ในราคาเท่าไหร่คุณแจ๊ด
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาท
จากเดิมในราคาเกือบหมื่นกว่าบาท
จากเดิมเนี่ยสามพันเก้าสิบบาทเลยนะ
ผมว่าราคาเกือบหมื่นแน่นอนแล้วกล่องมันใหญ่มากๆอันนี้ครับนี่วิธีการเล่นนะครับนี่ครับ
โอ้โห อ่ายังไง
นี่ครับมีลำดับขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนี่
อ่า
ผมบอกให้ดาบอันนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อมาเนี่ยผมว่าคุ้ม
เออใช่ใช่
เพราะวิธีการเล่นนี่มีหลายแบบเล่นของทริกเกอร์ก็ได้
อ่าครับผม
เล่นของเด็กเกอร์ก็ได้
ใช่ครับผม
แล้วก็สามารถเอาดาบเนี่ยไปรูดกับอย่างอื่นก็ได้แล้วก็มีกับ
ใช่
combo อะไรเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับผม
แถมการ์ดเนี่ยสามารถเล่นกับเกมกาบาไลได้ด้วยทางฝั่งนี้
โอ้โห แม่
อ่าดูรอบๆกล่องก่อนอ่าดูกล่องนะ
อ่าครับ อ่าครับ
อ่าดูกล่องนี้ด้านนี้นะอันนี้อันนี้อันนี้จะ
เฮ้ยดูอะไรอ่านไม่ออกแกะแกะ
<laughs> ผมชอบดูกล่อง
โอ้ยดูไร้สาระ แกะเล่นดีกว่า
<laughs>
เพราะ วันนี้เราไม่ได้มีแค่นี้ไง
เอาเอามีเยอะ
ซึ่งเราเนี่ยเขาเรียกว่ามีการ์ดมาด้วยเขาเรียกว่าซื้อดาบปุ๊บเนี่ยต้องซื้อการ์ด
อ่ะมีการอะไรโชว์ไปดิ เซตนี้ราคาเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบบาท
ต่อแพ็คอันนี้อันนี้การ์ดผมบอกให้นะ
อ่า
การ์ดนี่ไม่ใช่มีแค่หกใบนะมันซ้อนกันในนี้เป็นสิบใบเลย
อันนี้เขาไม่ต้องเอากำไรอะไรอย่างนั้น มีใบเดียว
<laughs> แล้วมันแพงยังไงเท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาท
มันเล่นได้ทั้งดาบทั้งเดดิเฟเชอร์ไงแต่ว่าพอซื้ออันนี้ปุ๊บเนี่ยเขามีแถมว่ะคุณมอส
ถามอะไรถามอะไรบอกเข้าไป
เขาแถมนี่ว่ะ
อ่า
Hyper Key คุณมอสเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โหสวยงามมากใครที่ไม่เคยได้ Hyper Key ของทิกเกอร์สกายไทเนี่ย
ครับผม
ได้กับวันนี้เลย
ใช่ใช่
กับในราคา Hyper Key ตัวนี้จากเดิมเกือบหมื่นนะแต่ว่าตอนนี้ให้ฟรีเลยแล้ววันนี้ก็คือการรีวิวนี่มีทั้งการ์ดแล้วก็ดาบตัวนี้
เออ เออ ใช่
เริ่มต้นจากดาบก่อนเลยดีกว่า
อ่ามามาแกะ
ซึ่งดาบเนี่ยจะแถมนี่ Hyper Key แล้วก็การ์ด Dark Dimension
เขาเรียกว่า Dimension Card
อ่านี่มันจะมีอยู่สามอย่างนี่นะที่แถมเข้ามานะฮะ
อ่าครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนของทางของทริกเกอร์ก่อนก็คือของเอ่อ Hyper Key ซึ่ง Hyper Key เนี่ยผมบอกเลยว่าเหมือนกับของทริกเกอร์เลยแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะมีรูปหน้าของเดกเกอร์แล้วก็ทริกเกอร์
เพราะว่ามันเป็น Dual Hyper Key ไง
ดูโอหรือดูเอล
Duel อะไรเลอะเทอะ มัน Duo Dual มันอย่างนี้
เออ ดูเอลหรือ ULTRAMAN
เออ ใช่
หรือว่าอัลตราโซ
ใช่
หรือว่าอัลตราซาว
เล่นอะไร เฮ้ยผมว่าไม่ฮา ฝากไปถึงคิดในขายคุณมอสเล่นไม่ฮานะฮะแล้วเสียงเป็นยังไงนะ
Duo Standby
อ่า นี่
เขาบอกเอาโจก็ได้
อ่า เขาดูหนังหมา
ไม่เขาดูรับเอกเพราะว่าโจโจ
อ๋อเขา
ยาบ้ายาบ้า <laughs> อันนี้สามารถใส่ดาบไปด้วยซึ่งดาบตรงนี้เนี่ยก็จะใส่ฐานด้วย
ใช่ผม
ใส่ฐานเท่าไหร่บอกเข้าไป
สาม เอ สามก้อน
อ่ะเดี๋ยวเรากดให้ดูเลยดีกว่า
กดอะไร
มันอยู่ตรงไหน
นี่ถามอยู่อย่างนี้
โอเค
เราเปิดเสียงเลยเราเปิดเสียงเลย
แหมน่าอายจัง
เราใส่ละดูกันดูนะ อ่ะฟังอีกที
ซึ่งมีอยู่เสียงเดียว
มีอยู่เสียงเดียวอันนี้เขาเรียกว่าถ้าเกิดเป็นหุบแบบนี้
อ่ะ
เป็นโหมดของทริกเกอร์
ผมว่าเขาลืมใส่ไฟไฟ
อันนี้จะเป็นของเล่นจีน ก่อนเอาดาบไม้ไหมเล่นกับ Hyper Key ก่อนนี้ดีกว่า
เออ ใส่ไป
โอ้โหรีบรีบเหลือเกิน โอ้โหเขาบอกว่า Dual Sword
ซอสหาเหวอะไรนี่เป็นปืน
เขาเขาจะเรียกดาบมาแล้วไง
อ๋อ พี่กีวิทันมาก
ใช่
อุ้ย ดาบลอยมาหามือ
เฮ้ยจ้า
โอ้โหเบอร์มาเลยฮะ
อันนี้ไง
ประมาณนี้แล้วกัน
อ่าครับผม
อ่ะใส่ Hyper Key ไป
ดูว่าดูแล้วคนดูว่า
อ่ะดูวะ
การ์ดอยู่ไหน
อันนี้ของทริกเกอร์นะ
อ่าของทริกเกอร์
ไม่เป็นไรวิธีการลูดง่ายๆฮะลูดจากล่างขึ้นบนนะ
เอา ด้านนี้นะ มันจะขึ้นชื่อว่า
Fight and Morty
มาติท้าย
มัลติไท
มาติท้าย โอเค
ไป
โอ
ลำแสงสเปเรียม
้ นี่มัน combo กับเดกเกอร์ได้
จริงเปล่า
จริง
เอาไว้โดนกล้องหน่อยฮะ
มา ready แล้ว
เริ่มต้นจากอ่าทริกเกอร์ก่อนเลยฮะ
เสียบ เสียบ อ่ะ
มาดูโอ้มา
Ultra Combo ไป อัน
ก็ถือว่าอันนี้ถือว่าบนยาวอันนี้เป็นโหมดของทริกเกอร์
ใช่ใช่
ต่อไปเนี่ยถ้าเกิดจะเปลี่ยนเป็นโหมดของเดกเกอร์นี่คือต้องกางปีกออกมาก่อน
อ่ะไหนลองลองทำดิ
วิธีการกางปีกเนี่ยง่ายๆฮะทำได้ทำอย่างนี้ ปรีมันออกมา
โอ้โห
นี่ฮะมันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นกรีบ เดกเกอร์โหมดด้านหน้าอาจจะดูเท่
อืม
ลองกลับข้างดูเอ๊ะ ไม่เก็บงาน
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาลองมาเล่นก่อน
มีการ์ดของเดกเกอร์ฮะ
เดกเกอร์แฟลช
แฟลตไทท์
ไป อ๋อ มันจะเป็นเสียงโซเจนเบรก อ่าเป็นเป็นลำแสงโซเจน
อ๋อ ใช่เปล่า
เออใช่หูก็ได้ยินกันด้วยกันเมื่อกี้ ใช่เปล่าอะไรวะ อ่ะ ลอง combo มา
การเดกเกอร์ ready ฮะ
อ่าอ่ารู้ดีดี
ไป
ตรา combo อืม โอเคประมาณนี้
อ่าอ่า
อันนี้คืออันนี้หมดแล้วเดี๋ยวเรามาลองกับการพวกนี้ให้หมดเลยกับดาบนะ
โอ้โห
ว่าอู้โหเสียงมันจะเป็นยังไง
อ่าอุลตร้าแมนเอ่อแซดนะฮะ
ครับผม
ลองดูว่ามันจะพูดคำว่าแซดหรือเปล่า
อ่ะลองดูลองดู
อ่ะมา ใส่เข้าใส่ออกทั้งวันแน่ แซด original ฮะ ไป เป็นเอ่อแซเทียมไพรต์ อะไรอะไรหัวเราะอะไร อะไรไม่แก้ไม่แก้ไม่เคยแก้ผมต่อไปเป็นของอ่ะซีโร่อาจารย์มาแล้วเมื่อกี้ลูกศิษย์มาก็ต้องอาจารย์มา
โอ้ มาเลย
ไม่รู้ว่าเป็นลูกศิษย์จริงหรือเปล่า Ready ครับ
ดีๆคุณหมอเสียวเอื้อ
เบเรียวนะเบเรียวนะเบเรียวร็อก อันนี้ครับด้านนี้
เบเรียว
ไป
เอาล่างนี้เลยนะ
อืมเนี่ย พ่อไปแล้วขอลูกบ้าง จีครับอุลตร้าแมนจีครับ Ready ป่ะ Ready go Primitive ไป จี๊ดไปแล้วขอสานต่อเล็กน้อยกับอุลตร้าแมนรัสโซ
อะไรอ่ะ
โย โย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  ด้านไหนวะด้านนี้นะ โรโซเบตไป เขาเรียกทุกเสียงนี่จะจบด้วยคำว่าตุ้ม
ใช่ใช่
ระเบิดต่อไปพี่ไปแล้ว
อะไรอ่ะ
ก็ต้องมีน้องตามมากับอุลตร้าแมนบลู บัวคือ ไป สารต่อมาเลยครับกับอีกปีต่อมาคืออุลตร้าแมน ช่วยเครือ
ต้องสิ่งนี้ด้วย
ต้องเสียงอย่างนี้
โอ้โห
เริ่มชักลูกไม่ได้ ไทรก้า
ต้องมีตึ๊ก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 เฮ้ย
มากับตัวนี้เลยสีฟ้ามีเรื่องไทยเขาเรียกว่าเพิ่งออกมาล่าสุดเลย
นี่ สีฟ้าเออ ใช่
กับร่างแห่งพลังจิตเวช
อันนี้ประสาทนะ อันนี้เป็นบ้าจิตเวช เอามา
มา
Ready เหรอ นะฮะเดกเกอร์มิราเคิลนะฮะ โอ้โห
เขาเรียกว่าเดกเกอร์เนี่ยเขามีผู้ช่วยอย่างเซเวนก้า กลับการแบบนี้ง่ายๆเลยฮะกลับการแบบนี้ เซเวนเกอร์ <laughs> ชิบหายแล้ว
ต่อมาเป็นอะไรอ่ะ
ต่อไปเป็นสัตว์ประหลาดตัวแรกที่โผล่มาในอุลตร้าแมนเดกเกอร์ก็คือซัฟเฟียซอรัส ไม่น่าเชื่อว่าจะใช้พลังสัตว์ประหลาดได้ด้วย
อ่า
สเปียซอรัสไป
เฮ้ย
อันนี้ต่อไปเป็นโกมาร่าซอรัสนะครับ
ไม่ไม่ใช่สเฟียร์โคมาร่า
สเฟียโกมาร่า
เออมันจะซอรัสหมดให้ได้
ไป รีบเลยกัน ยังไม่เลเลย ไป ต่อไปเป็นสัตว์ประหลาดตัวนี้เลยครับมอนส์อาก้า ไป วันนี้เรามีนี่ด้วย
อะไรอ่ะ
ที่แปลงร่างของเดกเกอร์
อันนี้คือเราจะเอามาเล่นกับการ์ดด้วย
เล่นการได้ด้วย
โอ้โหอันนี้ดาบหมดประโยชน์แล้ว
หมดประโยชน์แล้ว
ทิ้งไป
เป็นการราดเล่นเกี่ยวกับอุลตร้าดีเพเชอร์โดยการเอาอุลตร้าแมนทิกเกอร์ของเราเนี่ยที่ได้การ์ดมาใหม่ๆเนี่ย
อ่ายังไง
มาลองเสียบดูว่าเสียงเนี่ยมันจะมีลูกเล่นอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง
อ่า
อ่ะ
เริ่มจากของทริกเกอร์ก่อนเลย
ครับ กดไปก่อนนะทีนึงก่อนฮะ ไป
ไม่แมวติดนะเมาส์จ่าย
เขาเรียกว่ามันลิ้นมันพันกันอ้าวถ้าไม่ตายต้องมาแล้ว
เอ่อ
เดี๋ยวผมลองดูที่ร่างของแซดมากดีกว่าว่าเสียงมันจะเหมือนที่แซดแปลงร่างหรือเปล่าอ่ะใส่การ์ดลงไปครับ
อ่า อ่ะ อ่ะรีบรีบ เอาใหม่ เอาได้เฉย
แปลงร่าง
ตัวแมนเซด
เขาลีกีตาร์มันมากอ่ะถ้าไม่ตายต้องมาละ
โอ้โหทำให้ตาย
ทำไมมันดูบางเหลือเกิน
เบาบางเหลือเกิน
อ่าต่อไปซีโร่นะ
อ่า
อ่า
อืมใช่
คือต้องช้าๆ
ใช่ใช่
อย่ารุนแรงเขานะ มา เข้ามา
โอ้คุณมอสอ่าคลั่งฮะ
อุลตร้าแมนเซโร่ถ้าไม่ตายต้องมาเลยฮะ ลองดูว่าเบเรียลเนี่ยเขาจะแปลงร่างยังไง วิธีการใส่ช้าๆนะรู้รู้รู้ทิกแล้ว
เอ
เออ
อ
ช้าๆนะฮะ
รู้ทิกแล้ว
เนี่ยมา
ทำให้ตาย
เดี๋ยวก่อน อะไรเป็นชอนชัยในนั้น เออ
อันนี้อันมาจากทีวีหรือเปล่าโทษที
เอาจี๊ดมาพ่อไม่ละเอาจี๊ดมาบ้าง ที่คือใส่ช้าๆนะฮะอย่าใส่เร็วๆถ้าเร็วมันไม่อ่าน อ่ะถ้าไม่ตายมา
อันนี้อะไรอะ
อ่าเป็นอ่า
เอโซ
ลอโซ่เอโซเอโซอะไรผมจะเอาน้ำมันเลยยังไงไม่ได้
อ๋อโอเค
มาแล้ว ตื้อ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 
อืม
ผมว่าน่าจะมีปัญหากับด้านฐานนะเสียงเบาเบา เอามากับอ่าบลูอควาจัดไป อ่ะต่อไป แต่ผมว่าสังเกตดีๆนี่นี่คืออุลตร้าแมนไทกะใช่ไหม
อ่ายังไง
ผมว่าอุลตร้าแมนน่าจะภูมิใจน่าดูมีค่าพลังด้วยมีลูกต่อยกำปั้นด้วย
อ๋อ
อ้าวต่อมาไทกะครับ ตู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 โจ อุลตร้าแมน number six
อันนั้นพ่อเขา โอ้ย
อ่ะ
ท่าไม้ตาย
ครับ อืม ต่อมาเป็นร่างใหม่ล่าสุดของเดกเกอร์ก็คือเดกเกอร์ Miracle Type เสียบลงไป ผมว่าดูครบรถนะ
ดูดี
ต่อไปเป็นทางฝั่งของสับปะรด
มุกเสียงเลิกฮะเขาบอกเลิกกับพี่
สับปะรด
ที่ไปหลอกเด็กอนุบาลนะอะไรเงี้ย
สเฟียซอรัส เออถ้าไม่ตายมาสเฟียซอรัส
มีด้วยอ่ะ
ไม่รู้โดนอะไรอะ
มันเป็นเสียงเขาเดินตุ้มตุ้มตุ้มไงเออ
อ๋อมอสก้าฮะ
ไอ้เจ้าหัวแข็ง
อ่า เออเอออันนี้อันนี้มีมีเสียงสัตว์ประหลาดคำรามด้วยอ่ะ
เออ ใช่ใช่เห็นไหมมันต่างกันเมื่อกี้ฮึ่มฮึ่มมันนี่
เอ้ย สเฟียโกมาลาซอรัส
ต้องมีซอรัสให้ได้แล้วเราไปดูไดโนเสาร์อะจูราสสิกพาร์คอะไรเงี้ย
นี่ก็ไปจูราสสิกเวิลด์เลยยังปาร์กอยู่ เออ เอามา แปลงร่าง
อ่ะมาท่าไม้ตายมา
กับ
ตัวสุดท้าย
กับฝั่งของพระเอกอย่างเซเว่นเกอร์ <laughs> มา เฮ้ยเฮ้ย อ่าโอเค แปลงร่าง
ชินจิฮะ
จริงๆ อ่ะสเวนเกอร์อ่ะทำไมตายสเวนเกอร์มา ไอตัวนี้มันมีเสียงหลายเสียงจริงนะ
เอาการ์ดเนี่ยมาเล่นกับ Defresher เนี่ยสนุกดีเหมือนกัน
ถ้าเกิดเปรียบเทียบระหว่างสองตัวนี้เอ้ยผมว่าซื้อ Refresher มาเนี่ยอาจจะมีคุ้มกว่าเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดซื้อตัวนี้มามีการใส่ของทิกเกอร์ด้วยแต่นี้มันใส่ได้แค่การ์ดไง
อ่า ใช่ ใช่
ซึ่งเสียงเนี่ยมันตั้งแตกต่างกันด้วย
อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนๆเกี่ยวกับอุลตร้าแมนนะผมว่านะต้องต้องหาซื้อทั้งสองอันเลย
ครับ อ่า
เล่นด้วยกันโคตรสนุกเนี่ยก็อย่าลืมไปซื้อได้ฮะ
ครับ
อุลตร้าดูโอซอส
ราคาเท่าไหร่
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทคุณจะไปกินชาบูไปกินพวกอะไรต่างๆนานาเนี่ยอิ่มกว่าเยอะ
อ่า ใช่แต่
แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อดูเอลซอสเนี่ย
อ่าดูโอซอส ฮะ
<laughs> คุณเนี่ย จะอยู่กับมันตลอดทั้งชีวิต
ใช่อย่าลืมนะไปหาไปจับไปจองได้ทั้งในเว็บคิดแอนขาย
ครับ ในเพจคิดแอนคิด
แต่ว่าใน Lazada Shopee คิดแอนขาย
เออ
แต่อยากให้ไปดูในเว็บเขาก่อน
เออ
นะครับผมเพราะว่าในเว็บเนี่ยจะราคาอาจจะดีกว่าใน Lazada Shopee ก็ได้
ครับ
อ่าถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
ครับผม
ถ้าไม่ชอบทำไงเนี่ย
คุณได้กันไปกดสแปมกันไปแล้วกดด่าคุณจะกันไปว่าพี่
อะไร
เห็นผมไปซื้อของคิดแอนขายเนี่ยผมไปถามพี่ได้ไหม
ไปถามทางเพจดีกว่าผมว่า
เออเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
ใช่ครับผม
บางคนเนี่ยไม่รู้ไงว่าถามเราเฮ้ยพี่ดาบขายไหมอาวุธขายไหม
เออ
ไม่มีนะผมบอกให้นะ
ไม่มีไม่มีอ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากเลยทุกคน
ขอตัวลาแต่เพียงนี้
ครับบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ
วู้ฮู้
เฮ้ยอย่าลืมไปซื้อการ์ดนะไอ้แผงนี่สองร้อยห้าสิบบาทนะ
อ่า
ก็อย่าลืมไปซื้อได้
ใช่
มีหลายการ์ดเลยแล้วก็มีโอ้อาจจะมีอุลตร้าแมนมากมายหลายตัว
ใช่ไปซื้อโว้ย
วู
วู้
้
วู้ เอาอันเก่ามาเล่นเลยนะ วู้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 เอาให้พังแม่งวันนี้แหละ
ไม่เป็นไร ไม่ใช่ของผม ของคุณแจ๊ด